เดี๋ยวก็ ถ่ายต้นไม้ดูเนาะอันนี้เป็นมะลินะคะ หอมเอ่ยหอมดอกอันนี้ดอนย่านะคะดอนย่า มะยมมะยมจ้า มีสองสีนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพุทธาครนะคะพุทธาครเท่าไหร่นะคะ ดอกแก้วของเราวันนี้หมดดอกไปแล้วนะคะ แก้วพวงดวงใจ นะคะส่วนอันนี้ของเรายี่เข่ อ๋อ อันนี้มังกรคาบแก้วค่ะมังกรคาบแก้วนะคะ ใช่ไหม แม่ค้าเลยนะคะใกล้จะโรยแล้วดอก สดใสมากๆเลยนะคะยี่เข่งของเรา พี่เล็กก็จะ ให้ดู ให้ดูเป็น นี่ก็สวยนะคะนี่ก็สวย ค่ะสวย ดอกไม้ ต้นอะไรแม่ค้ายังนึกไม่ออกเลยนะคะ <laughs> ดอกมันน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้กระถางไม้มันยังเล็กอยู่นะคะยังไม่โตเท่าไหร่ ค่ะยังไม่ค่อยโตค่ะสวย ดอกไม้ ต้นอะไรแม่ค้ายังนึกไม่ออกเลยนะคะ <laughs> ตูมด้วยนะคะออกตูมๆด้วยนะคะ อันนี้ว่าถือว่าเป็นไม้สวยงามเนาะ สีสัน ลืมชื่อนะคะ สวยอันนี้ลักษณะเขาจะเป็น วันนี้ก็ ดอกไม้อันนี้เป็นต้นนีออนนะคะดอกสีม่วงๆค่ะ ดอกนีออนของเรา นี่ก็สวยนะคะนี่ก็สวย เออ เพื่อนเห็นไหม ภาพมันก็จะเบลอๆเนาะภาพจะเบลอๆ ชบาเมเปิลของเรายังไม่มีดอกให้เห็นนะคะ สวยงามนะคะช่วงนี้เป็นเวลาครึ้มนะคะเพื่อน <laughs> ท้องฟ้าไม่มีแสง ดอกพุธสาคร อันนี้ดอกกาหลงค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของพี่เล็กนะคะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ หวัดดี วันนี้ก็ ดอกไม้ อันนี้เป็นต้นนีออนนะคะ ดอกสีม่วงม่วงค่ะ ดอกนีออนของเรา อ๋อ อันนี้มังกรคาบแก้วค่ะ มังกรคาบแก้วนะคะ ใช่ไหม แม่ค้า ดอกพุทธาคร อันนี้ดอกกาหลงค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมพวกไม้ดอกเนาะ ไม้ดอกนะคะ อันนี้เป็นชบารินรี ชบารินรีค่ะ เพื่อนๆ ชบารินรี นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็สวย ที่สวีดัตนะจ๊ะ นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็สวย ก็ ให้ดูแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้กุหลาบก็ โรย อ๋อ อันนี้มังกรคาบแก้วค่ะ มังกรคาบแก้วนะคะ ใช่ไหม แม่ค้าลืมชื่อนะคะ สวย อันนี้ลักษณะเขาจะเป็นจัดกันไหมคะ แม่ค้าก็จะลืมชื่อแล้วค่ะ <laughs> เออ สวยสวยเนาะ สวย มะลีลา ส่งกลิ่นหอม หอมดอก มะลีลาจัดกันไหมคะ แม่ค้าก็จะลืมชื่อแล้วค่ะ <laughs> เออ สวยสวยเนาะ สวยคลิปของพี่เล็กนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ หวัดดี อันนี้เป็นดอกยี่โถค่ะ ยี่โถ ยี่โถมีทั้งชมพูมีทั้งขาวนะ ของเราก็ถือ สีชมพูอ่อน กับชมพูสดนะคะ ก็จะมีหลายสีเนาะ อ๋อ อันนี้มังกรคาบแก้วค่ะ มังกรคาบแก้วนะคะ ใช่ไหม แม่ค้า สวัสดีสวีดัตนะคะ มีดอกไม้ อันนี้เป็นต้นอะไรเพื่อนๆรู้ ดอกพุทธาคร อันนี้ดอกกาหลงค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม อันนี้เป็นดอกยี่โถค่ะ ยี่โถ ยี่โถมีทั้งชมพูมีทั้งขาวนะ ของเราก็ลืมชื่อนะคะ สวย อันนี้ลักษณะเขาจะเป็นชบาเมเปิลของเรายังไม่มีดอกให้เห็นนะคะ สี สีชมพูอ่อน กับชมพูสดนะคะก็จะมีหลายสีเนาะ มะลีลา ส่งกลิ่นหอม หอมดอก มะลีลาไม่มีแดดนะคะคืมคืมคืมนะคะคืม เราก็เลยมาถ่ายแบบว่าขมุกขมัวหน่อยนะคะอาจจะไม่ค่อยแจ่มนะคะแสงไม่ค่อยมีชบาเมเปิลของเรายังไม่มีดอกให้เห็นนะคะ สี สีชมพูอ่อน กับชมพูสดนะคะก็จะมีหลายสีเนาะ เท่าไหร่นะคะ ดอกแก้วของเราวันนี้หมดดอกไปแล้วนะคะ แก้วพวงดวงใจ นะคะส่วนอันนี้ของเรายี่แค่ดอกมันน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้กระถางไม้มันยังเล็กอยู่นะคะยังไม่โตเท่าไหร่ ค่ะยังไม่ค่อยโตเก่ง <laughs> นี่เข่งออกดอกเต็มเลยค่ะบูมบูม บูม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  ตุ้มตุ้ม ตุ้ม มะลีลา ส่งกลิ่นหอม หอมดอก มะลีลา อ่อนโยนสดใสนะคะสดใสคลิปของพี่เล็กนะคะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ หวัดดี เดี๋ยวก็ ถ่ายต้นไม้ให้ดูเนาะอันนี้เป็นมะลินะคะ หอมเอ่ยหอมดอกคลิปของพี่เล็กนะคะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ หวัดดี นี่ก็สวยนะคะนี่ก็สวย ดอกพุทธสาคร อันนี้ดอกกาหลงค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจัดกันไหมคะ แม่ค้าก็จะลืมชื่อแล้วค่ะ <laughs> เออสวยสวยเนาะสวย อ๋อ อันนี้มังกรคาบแก้วค่ะมังกรคาบแก้วนะคะ ใช่ไหม แม่ค้าคลิปของพี่เล็กนะคะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ หวัดดีสดใสมากๆเลยนะคะยี่เข่งของเรา พี่เล็กก็จะ ให้ดู ให้ดู นี่ก็สวยนะคะนี่ก็สวย แล้วนะคะใกล้จะโรยแล้วดอก ไม่มีแดดนะคะ คืมคืมคืมนะคะ คืม เราก็เลยมาถ่ายแบบว่าขมุกขมัวหน่อยนะคะ อาจจะไม่ค่อยแจ่มนะคะ แสงไม่ค่อยมี ก็ ให้ดูแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้กุหลาบก็ โรย